อ่าเอ็มคาดนี่เป็นอีกวันที่ฉันกินแกงส้ม
สวัสดีครับ
เข้ามาได้พลืน
นี่คุณกำลังกินข้าวกับอะไรอยู่ครับ
แกงส้มเลยของร้อยของคนใต้
คุณรู้ไหมว่าคุณคือผู้โชคดี คุณได้ถูกบันทึกไว้ในสถิติโลกว่าคุณเป็นคนที่กินแกงส้มเยอะที่สุดในประเทศไทย
เฮ
ไม่มีใครเหมือนคุณแล้ว
้ รางวัลในไรนะเล็กเดียว
และของรางวัลที่คุณจะได้รับเป็นผู้ที่กินแกงส้มเยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือ
คือ
ก็คือ
คือ
ดาลี่ไวท์เบรกกิ้งโซดาเฟสมิน
มึงลอกว่ากูกินจนควันเรื่องเหรอฮะ
ก็แหม่เลยวันวันๆกินแต่แกงส้มอุ่นกินอยู่นั่นเลยฟันเต้นเรื่องมันที่แกงส้มอยู่แล้วนี่ ดาลี่ไวท์เบรกกิ้งโซดาเฟสมินเนื้อยาสีฟันวิปโฟมหน้าหนุ่มเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการแปรงฟัน ข้าวซอกซ่อนทำความสะอาดและขจัดคราบได้ลึกแบบทั่วถึง
ทั่วถึงจริงๆอ่ะ
หมายถึงยาสีฟันเหรอครับ
พวกมึงอ่ะทั่วถึงจริงๆอ่ะทั้งยาสีควันทั้งพวกเองอ่ะแหละ
ขจัดทุกคราบแกงส้มชากาแฟ พอมีเบกกิ้งโซดา food grade ที่เด่นในเรื่องขจัดคราบอย่างอ่อนโยนอยู่ในยาสีฟันเนี่ย จะเมนูไหนก็ไรครับ พร้อมกับกลิ่น fresh mint ที่ทำให้ทั้งปากหอมและสดชื่นในเวลาเดียวกันสำหรับคนที่ชอบกินแกงส้มเยอะๆเหมือนแหมนะป้าพิน
ฮะ
ผู้โชคดีครับ ตอนนี้คุณได้รางวัลแล้วมาถ่ายรูปก่อน
ควันขาววิ่งปากหอมปิ้งนี่ดาลี่ไวเบกกิ้งโซดาเฟรดมิน